คุณกำลังทำอะไรบางอย่าง ตอนที่มีผู้คนมากมายต้องการความช่วยเหลือ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในโลกาวิสัย มีคนเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องแบกความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้เพียงลำพัง แต่ไม่มากไม่น้อยไปกว่า ทุกอย่างที่มี มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เกิด แก่ เจ็บ ตาย วนเวียน เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร บนโลกนี้ เรามีผู้คนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง พัวพันในทุกขั้น ทุกตอน ของทุกช่วงชีวิต แต่ก็อย่างที่เห็น ทุกอย่างที่มีจุดเริ่ม ย่อมมีจุดจบเสมอ และที่แห่งนี้นี่เอง ที่นำเรามาพบบรรจบกัน
มันมีสิ่งต่างๆมากมาย เกิดขึ้นในชีวิตผู้คน เกิด แก่ เจ็บ ตาย ผมพยายามอย่างดีที่สุด ที่จะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้น จะแม้ว่าผมจะทำอย่างดีที่สุด ผมก็หยุดยั้งความเป็นไปไม่ได้
มันก็จริง แต่ไม่ต้องรู้สึกแย่กับเรื่องราวต่างๆหรอก เกิด แก่ เจ็บ ตาย มันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มิใช่เหรอ ลองมองไปรอบๆสิ มันมีเพียงสองอย่าง ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น คือความเป็นคุณ และความเป็นเขา นั่นเอง
เวลาความวุ่นวายรอบกายเงียบงันลง ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่กำลังจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับผม อะไรบางอย่างนั้นคือจินตนาการใช่ไหม
คือคุณอาจจะมองว่าผมเป็นคล้ายกับเสียงของจินตนาการ ดูเหมือนจะเป็นเสียง เป็นสิ่งที่รายล้อมตัวคุณอยู่ แต่ความจริง ผมก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย ผมเองอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ชาย และบางทีก็เป็นได้ที่ผมจะเป็นผู้หญิง ผมอาจจะเป็นเด็ก เป็นคนแก่ มันอาจจะดูคลุมเครือ ไม่ใช่จินตนาการ ผมคือสิ่งนั้น
ดิฉันเป็นหมอ ดิฉันทำงานรักษาคนไข้ ดิฉันทำงานร่วมกับทีมแพทย์และพยาบาล ฉันมีความเป็นห่วงพวกเขาอยู่เสมอ คาดหวังให้ทีมของเรา เป็นทีมที่มีความพร้อมอย่างดีที่สุด เพื่อการให้บริการด้านสุขภาพ ที่ดีที่สุด
อืม แม้ในความคาดหวังของคุณ แต่สิ่งที่คุณคิดถึงก็เป็นผู้คนที่คุณห่วงใย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ การที่คิดถึงเรื่องคนอื่นก่อนตนเอง แต่คุณไม่ต้องกังวลอะไรหรอก ทีมงานที่คุณห่วงใย พวกเขาจะไม่เป็นอะไร คนที่คุณทำงานด้วย จะจดจำคุณได้ ว่าคุณเป็นคนอย่างไร ยอดเยี่ยมแค่ไหน ความรู้สึกดีๆ ที่พวกเขามีให้คุณ มันก็ไม่เคยได้ลดลงเลย แม้ว่าบางครั้ง เวลาที่ต้องการแล้วคุณไม่อยู่ อาจจะหงุดหงิดบ้าง เอาตรงๆก็คือ มันเป็นธรรมดา ถ้าคุณห่างออกไปจากใครต่อใครแล้ว สักพักความสัมพันธ์นั้นๆ ก็ย่อมจะเสื่อมคลายลง ความสุข อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่การยอมรับในความเป็นจริง ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรอะไรได้จากหลากหลายมุมมอง และแม้ว่าพวกเขาอาจจะรู้สึกผิดที่ความรู้สึกอุ่นใจเกิดขึ้นเมื่อมีใครคนอื่น มาแทนที่คุณ แต่เชื่อเถอะ ว่าสุดท้าย พวกเขา จะ ไม่เป็นอะไร
เคยกลัวนะ กลัวว่าพอหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมา เราจะจดจำสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วไม่ได้ เราในความฝันกับเราในความจริง บางครั้งมันก็เหมือนเป็นคนละคนกัน
ใช่ และความจริงก็คือ แม้คุณจะจำรายละเอียดไม่ได้ แต่ความรู้สึก คือสิ่งแรก และสิ่งสุดท้ายที่คุณจะจดจำ ความรู้ความสามารถของคุณก็เช่นกัน มันหลอมรวมเป็นความรู้สึก เป็นสัมผัส เป็นคุณ และแม้ว่าคุณจะจำมันไม่ได้ในตอนนี้ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะหายไปจากคุณไปตลอดกาล มันแปลว่าคุณจำมันไม่ได้ในตอนนี้ เท่านั้นเอง เหมือนกับเวลาเราลองเอามือจุ่มในน้ำ ว่าน้ำนั้นมันเย็นหรือร้อนนั่นแหละ คุณสัมผัสสิ่งใดๆได้ แค่เพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเอง และสิ่งที่เหลืออยู่ ก็เหมือนทุกๆอย่าง เพียงประสบการณ์เสี้ยวหนึ่งจากความจริงอันยิ่งใหญ่ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น คุณ คุณยังไม่รู้หรอกว่าคุณยังไม่รู้อะไรอีกมาก นั่นรวมถึงการหยั่งรู้ในจิตสำนึกของที่มีทั้งหมดในมหานาทีชีวิตแห่งนี้ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันนานพอ บางทีคุณอาจจะเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้ว ก็เป็นไปได้ ซึ่งชีวิตแล้วที่คุณมีชีวิตมาในขณะที่สิ่งต่างๆเป็นมาและเป็นไปมาแล้ว ตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปี
การที่เรา จะเข้าใจสิ่งใดๆได้ เราก็ต้องเข้าใจ สิ่งนั้นๆอย่างแท้จริง ไม่ว่า จะเป็นสิ่งไหนๆ ในการที่เรา จะเข้าใจถึงอะไรได้ เราก็ต้อง เข้าใจเข้าถึง สถานที่ เวลา และเป็นสายตา ของสิ่งนั้นๆ คือในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา อาจจะเป็นความจริง เฉพาะกับตัวเรา เท่านั้น ถ้าเรา อยากเข้าใจผู้คน เราจงเป็นผู้คน ถ้าตัวเรา อยากเข้าใจฝูงนก เราจงเป็นฝูงนก แล้วถ้าหากเรา อยากเข้าใจท้องฟ้า เราก็จงเป็น ท้องฟ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล อืม ให้มองกว้างๆ มองจากหลากหลายมุม การที่เรามีมุมมองที่มากขึ้น ก็จะทำให้เรามีคำตอบที่มากขึ้น และเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นนะ ที่จะนำพาให้เรื่องราวในบทต่อๆไป ค่อยๆคลี่คลายตัวเองออกมาอย่างช้าๆ ได้ในที่สุด การที่เราจะเข้าใกล้สิ่งนั้นได้ เราต้องมองเห็นชีวิตทุกชีวิต เห็นมุมมองจากทุกมุมมอง คุณอาจจะเป็นใครๆ และเป็นสิ่งใดๆก็เป็นไปได้ และถ้าเป็นอย่างนั้น คุณก็อาจจะเห็นตัวเอง จากสายตาของคนอื่น ก็ได้เช่นกัน ใช่ มันก็เป็นอย่างนั้นเสมอมาแหละ และไม่ว่า คุณจะเข้าใจคุณ จากสายตาคนอื่น หรือไม่ว่าคุณจะเข้าใจคนอื่น จากสายตาของคุณ คุณก็ไม่รู้ตัว ว่ามันกำลังเกิดขึ้นหรอก โอ้ แน่นอน ผมมาจากที่ที่หนึ่ง ที่ที่อื่น ที่ที่ไม่ใช่ที่นี่ และที่นั่น ก็มีพวกที่เป็นแบบเดียวกับผมนี้ มาก ผมเข้าใจว่า คุณก็อยากจะรู้ว่าที่ที่ผมมานั้นน่ะเป็นอย่างไร แต่ด้วยความสัตย์จริง คุณยังไม่เข้าใจ ในที่มาของผมหรอก อย่างน้อยก็ณเวลานี้นะ
แล้วทั้งหมด การเข้าใกล้ สิ่งนั้น มันเพื่ออะไร
ความหมายของชีวิต เหตุและผลของการมีอยู่ของเขา ของเรา ความจริง ความฝัน ทุกอย่างก็เพื่อให้คุณเติบโตขึ้น
มนุษยชาติ ผู้คน คุณอยากให้เรา เติบโตขึ้น อย่างนั้นหรอ
ไม่ แค่คุณ ทั้งหมดที่มีก็เพื่อคุณ ทุกๆครั้งที่คุณจำได้ ทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกได้ คุณก็จะเติบโตขึ้น และได้มีปัญญาที่สูงขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน เราคือทุกคนเหรอ
นี่คุณเริ่มเข้าใจมันแล้ว มันไม่มีคนอื่นหรอก ความเป็นจริงนี้ อย่างที่ได้บอกไป ว่ามีเพียงคุณและเขา เขาที่คุณจดจำ ซึ่งอยู่ในหัวใจของคุณ ทุกคนคือคุณไงล่ะ ทุกคนมีตัวตน ก็เพราะ มีตัวคุณ
สุดสายตา ยังไม่รู้เลยว่า ทุกอย่าง ไปบรรจบกันตรงไหน
ก็เพราะว่าวันหนึ่ง คุณก็จะได้กลายเป็นผม ก็เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณเป็น คุณคือหนึ่งในพวกของเรา เป็นลูก เป็นหลานของเรา
ถ้าอย่างนั้น ใหญ่กว่าตน ก็คือตัวตนของคุณที่คุณยังไม่ค้นพบ
เป็นความเป็นไปได้ที่คุณจะเป็นไปได้ แต่ยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้
แต่ด้วยการเดินทาง ด้วยการสั่งสมประสบการณ์ ทีละเล็ก ทีละน้อย ประกอบ สอดผสม
ในท้ายที่สุด เมื่อเวลาที่ถูกต้อง มาถึง
คุณจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กว่าที่คุณเป็นเอง ในตอนท้าย รู้ไหม ว่าคุณคือหมอ และคุณก็คือคนไข้ ทุกครั้งที่คุณรักษาใคร คุณก็รักษาตัวเองไปพร้อมกันทุกๆครั้ง คุณคือคนเขียนตำรา และก็คือคุณอีกเช่นกันที่ติดตามตำราวิชาเหล่านั้น ดังนั้นทุกความรู้ที่คุณมอบให้ ตัวคุณเองคือคนที่จะได้รับ คุณคือธรรมชาติ และคือสิ่งที่วนเวียนอยู่ข้างในนั้น ความดีที่คุณได้รับก็มาจากทุกความเมตตาที่คุณสร้าง ทุกระดับมิติ ของทุกองศา ของทุกอารมณ์ ที่มนุษย์ทุกคนมี ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของคุณทั้งนั้น
คุณ คือความยิ่งใหญ่ และจะเป็นความยิ่งใหญ่ ที่ก้าวไกล ยิ่งใหญ่ไปกว่าตัวตนของคุณเอง
และถ้าคิดได้แบบนี้ สาม มันก็ถึงเวลาที่คุณ สอง จะได้ ตื่นขึ้นมา